อยาก
สวัสดีจ้าพี่น้อง
เขามาทุกถึงมัน
เช้านี้ที่บ้านช้าง โอ้ยเบิ่งกำแพงพอโหลดพี่น้อง
แต่มาว่าอยู่หน้าเวทียื่นตัวแก้วเข้าไปแม่เลยกดมาให้เลยบ่ได้
มายืนนี่เด้อมายืนนี่เด้อ
ลูกผมอะไรมื้อนี้ได้ยี่สิบบาท
ฮะ
หน้าเวทีน่ะ
กำขี่ดีกว่ากำตดกำตดได้แต่กินบ่ได้หยัง
เออกันทีติดมือหนึ่ง
กำขี่ยังได้ขี่อยู่ได้ล่ะกะบินเด้
ยังได้เว้นอยู่อะดิ
นี่ยังเอาของออกมาเบิดละเตียบอยแค่เอาของมาไป
ฮะ เอาออกมาแล้ว
นี่เราว่าสิไปอาบน้ำ
ไปอาบจังนะเขาเข้าใจผิด เขาให้เอาออกหกโมงเนาะ
หกโมงไหน
หกโมงเช้าเลยเขาเจ้าเข้าใจผิด
โอ้ย
สวัสดีจ้า
พระเอก
มานะน้อย
ฮะ
โอ้เอาไอ้แกะคือว่ามาถือ
ผ้าห่มอยู่ไส
อยู่ในรัง
เอาไว้อยู่ในรัง
โอ้ยเนาะ
เอาไปอั่นพักรีสอร์ทโทรถาม แต่ว่าแฟนเป็นคนรับพี่น้อง แฟนรับคุยกันจับเจียเรียบร้อย ว่าอันเมื่อวานนี้เข้าแปดโมงครึ่งนี่ล่ะ ออกได้ตอนเช้าออกได้บ่พี่ ออกได้ครับออกได้ว่าซั่นหกร้อยจากเจ็ดร้อยลดให้เหลือหกร้อยว่าซั่นบัดพอตกแลงมาเมียโทรมาถาม ว่าเอ้าน้องเอากุญแจไปบ่คือบ่เห็นกุญแจว่าซั่นก็เลยว่าอ๋อเอามาพี่เพราะว่าสิกลับไปนอนอยู่เพราะว่าห้องมันบ่ไกลเนาะเมื่อวาน
นี่หยังอันไหนเขาว่าจังไดของมันเป็นจังไดปกติทางของมันต้องออกเสียงมาแม่นติ
ปกปกติอะเราเข้าตอนใดก็ออกตอนนั้น
เขาบ่ได้
แต่อันนี้คือความเข้าใจผิด ผัวผัวเลารับแต่ว่าเมียเลาอันนี้เขาบ่ประสานกันอิหยังจั่งใดนี่แหละ
เขาเขาไปสั่งแล้วบอกหรือจังไดว่าสิออกตอนนั้นตอนนี้แม่นบ่
บ่ได้สั่งคือเราถามเขาว่าเราเข้าตอนนี้นี่ออกสามารถออกมื้ออื่นเช้าได้บ่เขาว่าออกได้ คือจั่งเราไปพักจั่งซี้คือออกหลังเที่ยงแม่นบ่
ต้องถามก่อนหรือว่าถ้าเขาตอนนี้ออกตอนใดก็ต้องถามเขาว่าต้องไปสามารถออกตอนเช้าได้บ่
เอ้าเราก็ถามเขาแล้ว แต่คือในในความหมายของเขาหั้นน่ะ เขาเข้าใจผิดเขานึกว่าอีกเคสหนึ่งผู้ผัวรับงานแต่ว่าผู้เมียว่าอีกเคสหนึ่งก็เลย
ที่พักอะไร
อั่นโทรมาหาเมื่อคืนนี้ว่า
ว่าจะไปอาบน้ำหรือว่าได้ไปครับพี่น้องไปอาบไปล้างหน้าเซเว่น
ก็เลยโทรมาหา อั่นเมื่อคืนนี้ว่า โอ้ เป็นความเข้าใจผิด พี่ขอชาร์จเพิ่มได้บ่ว่าซั้นชาร์จว่าชาร์จเราเพิ่มสามร้อย
ต้องชาร์จเพิ่มอีก
ชาร์จเราเพิ่มบัดทีนี้ไอ้แขกก็เลยว่าโอ้คันพี่ชาร์จเพิ่มขนาดนั้นน่ะซุมหนูก็บ่อยู่แล้ว เพิ่นก็เลยแบบอยากให้เอากุญแจไปให้ก็เลยว่าโอ้เอาออกเอารถออกบ่ได้เลย พี่ตอนนี้คันแม่นเอาไปให้ได้ก็ประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนเด้อ เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นนอนแล้วจั่งซั้นพี่ก็ขอสองร้อยได้บ่
แม่
เออ ว่ามาจั่งซี้อีกก็เลยว่า โอ้ได้ได้พี่จั่งซั้นเพราะว่ายังไงคือคำพูดเขาคือไม่ไม่ไม่ยอมอยู่แล้วไง จะให้เราเสียเงินให้ได้
ก็บ่เป็นหยังล่ะ
เออ ก็เลยว่าเออก็บ่เป็นหยัง
แต่ว่าอั่นที่ที่ที่น้องมานะไปพักนะครับ ก็คือ อันนี้เราเข้าที่พักเข้าเข้าตามปกติเราบ่ได้เข้าตีหนึ่งตีสองหรือตีใดเนาะเราเข้าเวลาปกติก็คือปกติก็ออกเที่ยงเบิดซุซุหม้อง
ก็ก็คือก่อนก่อนเราสิเข้ารีสอร์ทนี่เราก็ต้องถามเจ้าของรีสอร์ทแล้วว่าเออเราเข้าประมาณนี้เนี่ยเราสามารถออกตอนเช้าได้บ่เพราะว่าจั่งใดเราก็ออกหกโมงคือ คือสไตล์สไตล์รีสอร์ทก็คือ ถ้าออกพรุ่งนี้ก็คือออกหลังเที่ยงอยู่แล้ว แม่นบัดทีนี้คือเราก็คุยกับผัวก็คุยจับเจือเรียบร้อยจริง ๆอะคือแฟนเพิ่นโทรมาก่อน แฟนผู้ผู้ชายนั่นโทรมาก่อนบัดทีนี้เมียก็โทรมาตามจั่งซี้นะพี่น้องเออ เมื่อคืนนี้ เพราะว่าเราก็นึกว่าคุยกันแบบเรียบร้อยก็บ่ได้ว่ามีปัญหาอิหยังเนาะเพราะว่าไปพักไสมาก็บ่ได้มีปัญหาอิหยังประมาณจั่งซี้นั่นล่ะก็เลยแบบบ่ได้บ่ได้เอาของออกมาก็เลย ก็เลยจำเป็นต้องกลับไปเอาของ ก็เลยจำเป็นต้องเสียต่อ
บ่เป็นหยังเราก็ไปล้างหน้าเซเว่น
นางเอก
เอา
อุ้ย
ก็มาไปจอดในพุ่นเห็นว่าจอดโคโมหมาอยู่ผู้เดียว
นี่
บ่อย่าสร้างอย่าสร้าง
บ่มีเพิ่นเอาหนีแล้ว
บ่แม่น
แล้วเอาออกไปนั่นแล้วออกไปข้างนอก
เมื่อคืนมันมันเต็มแหม
บ่มีจั่งใดไปเบิ่งหน้ารถแม่ก่อนลูก
เก็บ ผู้ใดว่า
เออ
สร้างนั่งนั่น
เอาขี่มัน
เอาบ่
ขี่มา
เอาขี่ขี่สร้างบ่มันขี่มัน
ขี่มา
ขี่สร้างแน่ไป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 เดี๋ยวนำก้นไป
ไม่เห็นน่ะ อุ้ย คือว่าหนาคือสร้างแท้น่ะ
เดี๋ยวตามไปติดติดๆออกทางไหนมาทางผิดทางพุ่นออกทางผิดเด้เนาะ
ไป ทางพี่ทางพี่ แม่น
ไปเดินทางปลอดภัยเส้นกัน
อะเด เอาอันนั้นมาด้วยค่ะ
โอ้ยบ่ได้ไปเห็นบ่ได้ไปเบิ่งอัน
เอาไปอั่น ตีนางคนชรา
ที่นางคนสลา
บิดปีหน้าอยู่บ่พี่น้องสิบ่ได้นั่งวีลแชร์มาขับรถบ่ขามันเจ็บขามันซ้ายเบิดแล้วขับรถหลายร้อยกิโล
เฮ็ดเฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง
รวมรวมเป็นหมื่นกิโลแล้วมั้ง
อุ้ย
โอ้ย
หลายแล้ว รถเราจากแรกๆมาเท่าไหร่กันเก้าหมื่นเท่าไหร่กันนะเก้าเก้าหมื่นแปดบ่
ขับแต่ละมื้อก็มีแต่บัก
ว่าคนเบิ่งอันนี้เป็น
สองร้อยสามร้อยเนาะ
คลิปนี้มื้อนะ
ตอนนี้แสนแสนสี่แล้ว
พี่น้องเอ้ยขี่อั่นผ่านเรือนหลังใดก็มีแต่ช้าง
อ้าวกับบ้านสร้างเนาะ
เออก็บ้านช้างก็แม่นอยู่แต่ว่าพื้นว่าแนวเราบ่เคยเห็นจั่งซี้เนาะ
ก็สร้างหลายโพด
ทุกเรือนเลยมีแต่โตแบบบักเอฟเลยตัวใหญ่ใหญ่
มีทุกเฮือน บ้านเราเลี้ยงหยัง
วัวควาย
งัวควาย เออ บ้านนี้เลี้ยงช้างก็ยังว่าบ้านช้างกันยังวะจะพาด้วยพี่ให้หน่อยก่อน
สุรินทร์ถิ่นช้าง นี่ล่ะครับ การมาเป็นหมอลำมันดีจั่งหนึ่ง หนึ่งแหละ
มันเห็นอยู่
เห็นหลายหม้อง พาไปหลายหม้องหลายบ่อง
วัดอันนี้เหรอ
อืม
จังหวัดใดน้องมานะบ่เคยได้ไปได้ไปเบิด
บางบางคนก็อิจฉาเดะว่า อ่า อู้ อิจฉาเนาะได้ไปจั่งซี้ได้ไปหลายจังหวัดคือสิเห็นหม้องนั้นหม้องนี้ เห็นซื่อซื่อพี่น้องบ่ได้ไปเที่ยว
บ่ได้เจาบ่ได้เที่ยวบ่ได้แวะนำเขา
เห็นซื่อซื่อแต่ว่ามัน
แม่นเพราะว่า ถามว่ามันเที่ยวได้ไหมมันก็เที่ยวได้ แต่ว่าเราต้องเฮ็ดเวลาเดะ
ในอั่นแม่น ในความเมื่อยของเรา ในความเมื่อยมันก็มีความดีคือเราไม่ได้ทำงานอยู่ที่ที่เก่าและที่จำเจ มันบ่เหมือนกับชีวิตการโรงงานที่เราไปเฮ็ดอยู่กรุงเทพ ค่ำมาเราก็เข้าห้อง ตื่นเช้าเราก็ไปเฮ็ดงาน แบบนั้น แต่ว่าน้องมานะก็บ่ได้ไปเคยใช้ชีวิตแบบนั้นดอก แต่ว่าก็มันรู้สึกว่ามันก็สิน่าเบื่ออยู่ แต่ได้มาเป็นแบบนี้นะ เราได้ไปเห็นหลายหลายหม้องหลายหลายบ่อน มันเหนื่อยมัน มัน มันก็เหนื่อยแต่ว่ามันเป็นงานที่มันใจเรามักแล้วมันแบบ
เฮ็ด อั่น
โอเค
คือจั่งที่อ้ายแคปไปเฮ็ดอยู่กรุงเทพอะ ถามว่ามันเป็นงานเก่ามันอันนี้ไหม มันเก่าอยู่นะ แต่ว่าเวลาเราเลิกงานเราสามารถไปเที่ยวไปรีแลกซ์ได้หลายหลายหม้อง
แม่นไปไปรีแลกซ์ไปไปจัดร่างกายได้
อ่ะมัน
แม่น
story คนเรามัน มันบ่คือกันเนาะเราก็
แม่น
เราพอใจกับ
แต่
กับสิ่งบ่เหมือนกัน เราพอใจสิ่งกับ
แต่เหมือนอย่างงี้มันไปหลายสถานที่มันก็ได้เห็นอิหยังหลายหลายอย่าง แต่ถามว่า อ่า เราได้ไปเที่ยวไปหยังบ่ เรา
เราบ่ได้ไป
สามารถไปได้ไหมไปได้ แต่ว่าคือเราแบบ อิหยังเกาะ ถ้าคนมาเป็นอย่างงี้เนี่ย เวลาคือสิ่งสำคัญที่สุด เพราะว่าหยังมันมันต้องพักร่างกายเราเดะ
อันนี้ก็คือ
เอ้าก็ไปออกทางไหน ออกข้างหลังแท้เลย
กับเราเฮ็ดงานแบบนี้เนาะ แต่ว่า
ออกเส้นนี้แหละ
เฮ็ดงานแบบนี้แต่ว่าเราก็ต้องทำใจว่า เพราะว่าน้องมานะก็จะคิดย้อนกลับคืนไปว่า มื้อนั้นตั้งแต่ที่เรายังบ่เข้ามา เราบ่มีเวทีที่จะยืนที่จะแสดง แต่เราจะหาเวทีขึ้นได้ ไปขอร้องเวทีนั้นเวทีนี้ เพราะเราอยากเป็น เพราะบัดทีนี้เราได้รับโอกาสที่ ที่ได้มาอยู่จุดนี้แล้วผมก็สิเฮ็ดให้มันเต็มที่ มีงานมันก็มีงานแล้วก็มีเงินเนาะสวยสวย
อ๋อนี่ไงรีสอร์ท อืม
มีงานแล้วก็มีเงินนะครับ เพราะว่าเราบ่รู้ว่าข้างหน้าสิเป็นจั่งใดเนาะ ชีวิตวันหน้ามันก็ต้องมีอยู่แล้วล่ะครับว่า เออ เราอาจจะต้องรีบเก็บตังค์อย่างนั้นอย่างนี้เผื่อในอนาคตเราสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เพราะว่าคนเราเนาะ
วัดป่า
ในอนาคตเราบ่รู้ดอกว่ามันจะเป็นจั่งใดแบบ เออ บางมีแบบ
สุดลูกหูลูกตาเลยพุ่น
แต่ว่าน้องมานะนี่ก็จะเรียนลำซิ่งไว้นำ เรียนลำซิ่งไว้ด้วยเผื่อแบบ เออ มื้อหนึ่งเราเมื่อยแล้ว แต่ว่าน้องมานะก็จะสู้มันสุดสุดสุด อยู่กับสาวน้อยไปนานนานนั่นนะครับ บัดนี้มันเป็นงานที่มีความสุข มีความสุขมาก ถึงจะเจอปัญหาหยังมาก็แล้วแต่ผมก็พร้อมที่จะลุย พร้อมที่จะสู้ เพราะว่าเราต้องสู้กับปัญหา
มันเป็นสิ่งที่เรามักเดะเนาะ
สิ่งที่เรามัก
แม่น สิเจอจั่งใดก็ต้อง
ชัวร์แล้ว
สู้กันไปนั่นแหล้ว
สู้คือเก่าล่ะ
โอ้
อุ๊ย
ย
เขานี่มากเลย
เรือนเขาก็เฮ็ดช้างเฮ็ด
โอเค
อั่น รูปปั้นช้างเนาะ
แม่น
โอเคแล้วพี่น้องงั้นสั้นคลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขอตัวเดินทางก่อนเดี๋ยวเราไปอัปเดตกันเรื่อยๆบัดนี้ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะถ่ายปกยังลูกพี่
โอ้ ถ่ายแล้ว
เออ